สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกลินทั้งคืน ทางก็เละตุ้มเปะ จังสี่แหละ ทางบ้านนอก ทางธรรมชาติ ธรรมชาติโหดร้าย อายาอายา ถนนลื่น ถ้ารถใหญ่วิ่งผ่านนะ โศกไล่แน่กับ น้ำขี้ตมสาดใส่ ฝนสิแห้งกับบ่แห้งเด้ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกลินทั้งคืน ตอนนี้ก็ยังมืดฝนอยู่ ขับไวบ่ได้ เดี๋ยวลงไปเกียกขี้ตม ดู อันนี้คือถนนนะท่านผู้ชม ธรรมชาติจริงๆ ลื่นลื่นลื่น คันฝนตกแล้วไปยากมายาก ไปใส่ก็ลำบากมึงเนี่ย ให้กูแม่นบวกควายนอน บ่มีทางหลบเด้ เวลารถวิ่งสวนแหง ไม่มีทางหลบจริงๆ ส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิซ่อมถนนปีละเทื่อ หมดหน้าฝนเนาะเกี่ยวข้าวแล้ว ดูสภาพ ดูสภาพ ถ้าผู้ใดบอกขับรถสำนานอีหลีนะ ไปไม่รอดนะจ๊ะ อืม คิดดู ใส่ถนนแต่ละเมื่อ ต้องค่อยๆไป ค่อยๆครับค่อยๆขี่ ขออย่างเดียว ขออย่าให้มีรถวิ่งผ่านมา มันลบกันยาก บาดนี้รถใหญ่มันบ่ได้เกรงใจเฮาได้ มันขับจากๆไปรถ มีแต่เฮาลบอย่างเดียว อืม รถอยากราคาแพงปานใดครับ พังคือเก่าเนาะ ดูสภาพถนน น้อยนักสิมีถนนดี ดู ถนนลูกรัง ฝนตกบ่อย ทางก็เละตุ้มเปะแบบนี้ บ่อนใดที่มันมีอันหินแห่หลายกะบ่ค่อยเละปานใด อันนี้จะเป็นบ้านลุงเลินนะจ๊ะ อืม มันบวมน้ำแล้วมันลมเนาะ บ้านลุงเลิน ดู ถนนเส้นหน้าบ้านบ่มีได้นี่ ดูเอา ปกติมันบ่ค่อยเละปานนี้ ช่วงนี้นะฝนตกบ่อย ตกแทบทุกวัน หน้าบ้านทางเข้าบ้าน ก็เริ่มเละแล้ว ดูสภาพ บรรยากาศมืดฝนเบิดมือพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน หน้าบ้านก็เละตุ้มเปะนี่ย่างก็บ่ได้เด้ มันดินเหนียวติดเกิบ ผุนยายบุญ ยายบุญเฮ็ดอิหยังยายบุญ ตกต้นมะเขียบเด้อ ไปเก็บมะเขียบ ได้ยักหน่วยแหละหืมมันแก่ไปและบ่พุ่นมันอยู่เทิงพุ่น
เอาที่มันเอาได้สิ
ขึ้นต้นมันเอาบ่ได้บ่
มันบ่ขาวไปด้วย
ลงมาจะได้ตก
มันคือมันคือขาว
ยายบุญเก็บมาเขียบ มันสุกแล้วบ่ อ้าว
จะคือขาวที่
ตกเด้อ มาเขียบกระดกดกในปีนี้ ปลูกธรรมชาติพี่น้อง เหยียบหัวรถไถพุ่น อืม ยายบุญขึ้น ก็ย่านตกลงมาใส่อันกองขี้ตมนี่เด้ ท่านผู้ชม เอาสิปีนต้นมะเขียบ
บ่แก่แล้ว
ซ้อมซ้อม ซ้อมยายบุญสิตก
แก่หัว
เบิ่งแน่ ได้หลายหรือบ่ ยายบุญไม่ธรรมดาท่านผู้ชม เราปีนต้นมะเขียบ
มันบ่แก่แล้ว
เออในมือในมือจะนะแกอยู่นะ มันกำลังแก่ ตกเด้อ อยู่ข้างบนนะดกอยู่ เบิ่งแน่พี่น้อง มาเขียบ อุ้ยมันสุกก็มี มันธรรมชาติพี่น้องมันก็เลยเป็นเพียแน่ ไปเบิ่งต้นนะดูบุตรเอาบันไดไปต้นพุ่นอยู่ในสวนน่ะก็สุกหลายต้นอยู่เด้ คุณยายไปไสเนี่ย
เปรต
ไปเล่นบ่บ่ได้เข้าสวนบ่
บ่
อันนี้มันเกิดเองเนี่ยบ่ได้ปลูกเด้พี่น้อง เวลาเรากินแล้วเม็ดมันหล่นน่ะ นี่ พี่อยู่ทางนี้ อุ้ยแก่หลายต้นเนี่ย พุ่นมันสิสุกเบิดล่ะ อืม มีแต่ลูกแก่ๆ อืม
เรื่องแค่ว่า
มันแก่หลายบ่บุญ เดี๋ยวค่อยสิขึ้น
ยัง ยังเบิ่งเธอ
พูนข้างเทิงพูนมันแก่น่ะ มันสิสุกไปแล้วนี่ อืม ต้นมะเขียบ ดีแต่มันเป็นต้นไม้ที่มันบ่สูงพี่น้อง นี่ถ้ามันแก่มันสิเป็นแบบนี้ นี่แก่เนาะ เขาเอิ้นมา ตาตีหรือว่าตาห่างๆอ่ะ ภาษาลาวเขาเรียกว่าตาตีพี่น้อง ตาที่มันห่างๆเนี่ย มันแก่แล้วเนี่ย พูดมันอยู่ฝั่งนะ
ว้าวค่ะ
อุ้ยยังอ่อนอยู่เนี่ย มันได้แก่คัก ถ้ามันบ่แก่แล้วไปบ่มแล้วมันดำเด้ ตรงหน่วยที่มันแก่ๆจัดๆอ่ะเอาไปบ่มแค่สองมือสามมือก็สุก ถ้าบ่มเป็นอาทิตย์บ่สุกแล้วมันดำ เคิ่นมาเขียบบ่แก่ ฝุ่นอยู่ในฝุ่น อันหน่วยนี่ก็แก่อยู่นี่ เนาะ อยู่บ้านคุณยายก็หลายเด้ นี่หน่วยนี่ก็แก่อยู่ ปลูกธรรมศาสตร์เนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง บางลูกมันก็เป็นนั่นเพียอยู่เนาะ อุ้ย แก่อยู่เด้อแถวนี้ ปีนขึ้นมาแต่กำลังคาพี่ นี่แก่อยู่ เนาะ คันแบบนี้ได้อยู่ คันแบบนี้ยังอ่อน ดึงบุญดึงนี่ แก่อยู่ เนี่ย เนาะแก่ อันนี้ก็ได้อยู่ ปลารถมันยังอ่อนอยู่ ฮะ ต้องใส่บันไดปีนขึ้น พับเอา เบิ่งในพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ อยู่บ้านคุณยายก็ดกดก หน่วยนี้มันบ่อยากแก่ได้ยายบุญเจ้าเก็บนี่ นี่มันแก่อยู่แต่บ่ปานใด แก่อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าขายแพงเด้ ตัวที่มันเป็นก้อนนะกิโลละเกือบร้อยบาทซุมื้อนี่ก็ห้าสิบหกสิบ บางตัวเออบางต้นมันก็เป็นก้อนก็สุกก้อนเนาะ อุ้ยอันนี้ อันนี้สุกแล้วนี่ นี่ ท่านผู้ชมอันนี้สุกแล้วนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็สุกแล้วนี่เบิ่งแน่ แต่มันจะเป็นเพีย แต่ว่าด้านในมันกินได้เพียด้านนอกมันเนี่ยสุกคาต้น มะเขียบนี่ครับมันซ้ำแล้วมันดำเด้ อุ้ยหน่วยนี่ก็สุกเด้ข้างล่างนี่ อุ้ยหน่วยนี่สุก เละแล้ว สุก ลูกนี้สุก ลูกนี้ก็สุก สุกสามหน่วยสี่หน่วย มึงนะพี่น้องมันสุกเด้นี่ นี่ด้านในน่ะ มะเขียบหนังหวานหวาน สุกแต่ว่าของโปรดคุณยายแล้วกินมักกินกับข้าว อันนี้เก็บสดๆจากต้นนะจ๊ะ อันนี้มันจะเป็นเพียเวลามันสุกแห้งมัน จนสิหล่นแล้ว เบิ่งเนี่ยสุกคาต้น บ่ได้ฉีดยาพี่น้องธรรมชาติ เป็นเพียแต่ว่าด้านในมันก็ กินได้อยู่ มันเพียด้านนอกเนาะมึงเนี่ยสุก หาลูกโลได้หน่วยนี่ก็หลายขีดอยู่ แต่ว่ามันหวานเด้มะเขียบ แต่บ่มีบ่ค่อยมักกินบ่กินแต่ใดมายังมากกับลูกหนึ่ง บ่ค่อยกิน เบิ่งนะท่านผู้ชม อันนี้มะเขียบเนื้อเนื้อ เนาะ เนื้อมันหลาย แต่บางพันธุ์ก็เม็ดหลาย ลูกนี้ก็สุกนะจ๊ะ นี่สุกคาต้นมึงเนี่ยจนมันสิหล่นขวัญ นี่ สุกคาต้นนี่หวานคัก เนาะ ผู้ใดที่มักกินเห็นแต่คุณยายมักกินในบ้าน แล้วกินกับข้าวผู้เฒ่า พี่น้องเคยเห็นมะเขียบฝายบ่ สมัยอันคุณยายยายทวดน่ะ มีแต่ต้นมะเขียบฝายสมัยเมื่อก่อนน่ะเวลามันเริ่มแก่แล้วมันแตกบานมะงุมะงะอยู่แต่มันบ่ทันได้สุกเด้ เบิ่งแน่ท่านผู้ชม น่ากินบ่ ยิ่งกับปุยฝ้ายนะจ๊ะ อืม มันยังบ่ทันได้แก่หลายพี่น้องมันทั้งก็เริ่มสุกเนาะเบิ่งแน่ บ่อยากกินแต่ว่าก็สิลองซิมเบิ่ง ปีหนึ่งสิกินอยู่ลูกสองลูก หวาน แต่มันสิหอม เม็ดบ่ค่อยหลายอะ แต่เขาขายเบี้ยมันก็แพงเด้เบี้ยหนึงอ่ะ เบี้ยน้อยประมาณคือเป็นสามสิบบาท เบี้ยใหญ่ก็ ห้าสิบบาท อืม เอาไปก้าตามข้างหัวแต่ว่า งัวควายบ่กินเด้อ หวานพี่น้องหวาน เอาเม็ดมันไปก้าเองก็ได้ มันกาบ่ยาก หวานแถวข้างสวนก็ออก แซ่บอยู่แต่ว่า ก็แล้วแต่ผู้มัก ผลไม้ ผลไม้บ้านเฮาก็จะเป็นแหละมะเขียบมะสีดา มะม่วง อือหือ อันนี้เม็ดบ่ค่อยหลายเนื้อหลาย หวาน พี่น้องจ๋ามานี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ฝนมาอีกแล้วนะปอกแปกปอกแปก